มาชมอีกเหรียญนะครับเหรียญตูดแมงสาบปี 2515 ของหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างอำเภอวังน้อยอยุธยานะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่2นะครับตัวอย่างเหรียญที่2จะมาให้ชมบล็อกหน้าผากแตกนะครับตูดแมงสาบบล็อกหน้าผากแตก เหรียญนี้จะออกโซนเนื้อมะขามเปียกนะครับ นี่ก็สภาพสวย นะครับ นี่ครับหน้าผากแตก ตรงนี้หน้าผากแตกนะครับแล้วก็จมูกสันจมูกนี่แตก นะครับอันนี้คือบล็อกท้ายๆของปี 2515 นี่เนื้อมะขามเปียก เนี่ยนะครับเขี้ยวงูอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะส่องให้ดูอีกที เนี่ยเขี้ยวงูอยู่เนี่ยอยู่รอบๆวงเนี่ย เวลาเจาะหูเหรียญก็จะเจาะทะลุลงไป ด้านหลังก็จะปริ้นขึ้นมานะครับเห็นครีบ ส่วนในร่องยันนี่ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ยันสามก็อิสวาสุ อิสวาสุนะครับ ในร่องยันทั้งหมดเนี่ยไม่จะเป็นตัวหนังสือหรือว่าตัวอักขระต่างๆเนี่ย ตัวเลขตัวหนังสือตัวอักขระเนี่ยก็คือในร่องมันจะมีเสี้ยนทั้งหมดเลย ตรงนี้ยันตรงนี้ก็จะมีขี้เหล็กนะครับก็คือขี้โลหะนะครับขี้โลหะขี้ทองแดง เนี่ยติดอยู่นะครับบางคนก็เรียกยันปิด ยันปิดนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับอิสวาสุ อันนี้เป็นเหรียญอันนี้เดี๋ยวจะมาส่องให้ดูชัดๆการดูเก๊แท้นะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้มีเก๊เยอะ นะครับมีเก๊เยอะมากนะครับ บางคนอาจจะเจอเก๊หลายพันก็ได้นะ อาจจะเจอเก๊ 3,000 ก็ได้ นะครับสวยๆแต่เป็นบล็อกแรกๆก็หลายพัน นะครับ 3,000 4,000 5,000 ได้ สวยๆแดงๆแล้วก็เหรียญก็เริ่มจะหายากแล้วด้วย นะครับเดี๋ยวจะมาส่องให้ดู ก็ระวังอย่างหนึ่งเวลาซื้อพระจากภาพก็คือดูหน้าผากตรงนี้ บางครั้งก็จะอาจจะโดนแต่งจน ตรงส่วนที่แตกเนี่ย หายไป ก็แต่งให้พระให้สึกๆหน่อยก็มาขายเป็นเหรียญตาเปิด ได้แต่รุ่นไหนก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญปี 2015 ของหลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง ใช้ได้ดีทุกรุ่นนะครับดีทุกรุ่นทุกเหรียญ ครับเดี๋ยวส่องให้ดู เนี่ยครับหูตรงนี้ก็จะเขาจะเจาะทางนี้ไป แล้วก็จะไปเผยอข้างหลัง นี่หน้าผากแตกเนี่ยดูหน้าหลวงพ่อ อันนี้ออกโซนเนื้อมะขามเปียก นี่เอาชัดๆ มีเม็ดตาสองข้างนะครับตรงสันจมูกก็แตก ตรงหน้าผากก็แตก เนี่ยปากหลวงพ่อจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับปากหลวงพ่อ คอเนี่ยครับริ้วคอ เนี่ยครับคมชัดลึก ไม่ตื้นเบลอเนี่ยตรงเส้นจีวรเนี่ย จีวรที่ห่มเนี่ยก็เส้นคมชัด พระครูสันทัดธรรมคุณนะครับ วัดบัญช้างนี่ก็คือสอสลานะครับมันจะมีรุ่นสุดท้ายของวัดขนอนเนี่ยปี2520เนี่ยที่ใช้โดยเด็ก อันนี้ต้นฉบับวัด บัญช้างก็ต้องใช้สอสลา หลวงพ่อออดนะครับ เทพเจ้าแห่งวังน้อย พระหลวงพ่อราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าพุทธคุณนี่ สุดยอดมาก นี่ครับเป็นครีบ เนี่ยหูเหรียญก็จะ เหรียญนี้ไม่โดนเจียตรงนี้ก็คือก็เลยเห็นครีบชัดเจน เดี๋ยวจะส่องดู ร่องของเขี้ยวงูนะครับ เนี่ยตรงข้างๆหูที่ปลิ้นออกมาเนี่ย มันจะมีร่องอยู่ คือบล็อก ตาเปิดกับบล็อกตาหยีเนี่ยตรงนี้จะชัด แต่บล็อกหน้าผากแตกเนี่ยก็จะตื้นมาหน่อย ก็ส่องยากนะครับเนี่ยก็อยู่ข้างๆเนี่ยพอดีผมไม่ได้ชี้ดู แต่ถ้าส่องเองกับตาก็อาจจะเห็นชัดเจน นะครับแต่ตรงนั้นไม่ต้องไปดูมากก็ได้ครับเนี่ยจุดฟันธงอยู่ที่เนี้ย ที่ดูง่ายๆเลยดูจากรูปก็ได้ก็คือในร่องยันเนี่ยมันจะมีเส้นเสี้ยนนะครับเนี่ยมีเส้นเสี้ยนเต็มไปหมดเลย เส้นเสี้ยนเล็กๆเนี่ย ส่องตรงไหนก็เจอนะครับ เนี่ยตรงนี้ ยันปิด เนี่ยดูในร่องของอักขระ เส้นเสี้ยนเต็มไปหมดเลยเนี่ยคำว่าที่ระลึก นะครับเนี่ยเส้นเสี้ยนเต็มไปหมดเลย ของเก๊จะเนียนเรียบไปหมดเลยนะครับของเก๊เนี่ยจะเรียบไปหมดเลยมันจะไม่มีเสี้ยนแบบนี้อันนี้ดูง่ายมาก นะครับถ้าแบบซื้อขายกันผ่านรูปผ่านอะไรเงี้ยก็คือให้เขาเน้นจุดนี้ให้ เอามาให้ชมหน่อยเราจะได้ฟันธงว่า แท้ ถ้าแท้ต้องเป็นแบบนี้ ต้องมีเส้นเสี้ยน เส้นเสี้ยนในร่องยัน เนี่ยปี2515เนี่ย ไม่มีเว้นนะครับมีหมดเลยเนี่ยเส้นเสี้ยนตามขอบเนี่ย ถ้าบางคนบอกว่าพระใช้มาหนักแล้วก็ขี้ไคลเต็มรูไปหมดเลยต้องให้ล้างออกนะครับมันจะได้เห็นเส้นเสี้ยน จะได้ไม่เสียเงิน เพราะว่าถ้ารุ่นนี้มีเก๊เยอะ ถ้าเก๊เยอะแล้วก็อาจจะโดน หลายตังค์นะครับอาจจะโดนหลายตังค์นะ อาจจะซื้อเก๊ไป 3,000 4,000 ก็ได้ นี่ดูขอบ ครับนี่ขอบเหรียญ ขอบเหรียญปี2515 3บล็อกนี่ขอบจะเหมือนกันนะครับขอบตัด ตัวตัดจะเหมือนกัน ตั้งแต่บล็อกตาเปิดตาเปิดตาหยีแล้วก็มาหน้าผากแตกเนี่ยผมเทียบดูแล้ว ผมเทียบดูหมดแล้วเหมือนกันตัวตัดเดียวกัน นะครับเส้นตำหนิต่างๆเนี่ยก็คือเทียบดูแล้วเคยจับมาเทียบกันแล้ว เหรียญรุ่นนี้ก็น่าใช้นะครับตอนนี้เริ่มหายากแล้ว ใครศรัทธาหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับ ใครศรัทธาใครอยากได้เหรียญของหลวงพ่อรุ่นนี้ก็จะย่อมเยาลงมาหน่อย นะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกๆเหรียญรุ่นแรกปี2496รุ่นนั้นก็หลักแสนครับหลักแสนสวยๆก็หลายแสน อันนี้ก็ถ้ารุ่นปี2515นี่สภาพนี้ก็บล็อกหน้าผากแตกบล็อกท้ายนี่ก็หลักพันครับพันต้นๆอนาคตก็อาจจะขยับขึ้นไปอีกนะครับ พระดีพุทธคุณดี ราคาเท่าไหร่เราก็ใช้ได้ครับถ้าเราศรัทธา เราไม่จำเป็นต้องไปหาพระองค์ละ หลายๆล้านมาขึ้นคอก็ได้ก็คือเนี่ยอันนี้ก็ เผยแพร่บารมีหลวงปู่ให้รู้ว่าพระดีๆราคาเช่าหายังไม่แพงเนี่ยเราก็ เก็บไว้ติดตัวขึ้นคอได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใครดูไม่เป็นก็อาจจะถูกหลอกได้ง่ายเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้มีเก๊เยอะ เก๊ยอดนิยมเยอะแต่ก็ดูง่ายก็อย่างที่ผมบอกไว้ก็คือ ในร่องยันเนี่ยดูง่ายมากในร่องยันเนี่ยมันจะมีเสี้ยนเล็กๆนะครับ อันนี้จุดสังเกตเอาไว้ดูกัน นะครับ สวยงามนะครับเนื้อมะขามเปียกก็เอามา ให้ชมกันประมาณนี้ครับ